มันตอบยากนะว่า timing จังหวะโอกาสเนี่ยบางทีมันเลือกผิดมันก็เจออะไรทำนองนี้ได้นะครับ ผมเล่าเป็นเคสเนาะ ผมชอบเล่าเป็นเคสมาสนุกดีเดี๋ยวนะ เวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของถามว่าโชคไหมมันอาจจะมีโชคผสมอยู่เนาะ บางทีมันก็เป็นเรื่องความเข้าใจในธุรกิจ
พบกับคอร์ส DR หุ้นนอกตัวเล็กกำไรไม่เล็ก ที่จะพาคุณไปศึกษา Investment Team กับการวางแผนลงทุนใน DR เรียนรู้การวางแผนเทรด DR จริง ตั้งแต่ Market Maker จนถึง Corporate Action ทำความเข้าใจโครงสร้างและพฤติกรรมราคาของ DR ที่สัมพันธ์กับหุ้นแม่และค่าเงิน จัดพอร์ตให้ชนะในระยะยาว รวมทั้งพาส่องรายชื่อ DR ที่น่าจับตามองในปี 2026 ไปพร้อมกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทั้ง 6 ท่าน อบรมวันที่ 7 14 และ 21 กุมภาพันธ์ 69 ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000
ผมบอกโอ้โหคุณ หุ้นอื่นๆนะ PE มัน5เท่า7เท่าคุณไปซื้อ CPALL อย่าง CPALL PE 30เนี่ยถ้าคุณถือใน 3 4 5 ปีนี้แล้วมันขึ้นเป็นเด้งนะ คุณเอาส้นตีนกระทืบหน้าผมได้เลยตอนนั้นผมมีความแบบว่ามีความเถื่อนมีความยังไม่ค่อยรู้เรื่องกับชีวิตนะฮะ <coughs> สุดท้ายมันขึ้นเป็น10เด้งเลยจากจุดที่ผมพูด ทุกวันนี้ผมไปงานสัมมนาผมก็รอเจอพี่เขาอยู่ <laughs> ผมก็เอาพูดแล้วต้องรับผิดชอบว่าเอาแล้วว่ากูก็ไม่ ตอนนั้นตกรถ <coughs> ตกรถเสร็จ มีคนชวนผมว่า หุ้นตัวนี้มันจะเติบใหญ่และแข็งแกร่งเหมือน CPALL เลย มันชื่อเหรียญหัวซูเปอร์มาร์เก็ตมีแผนการขยายสาขาทั่วประเทศจีนเลยตรงนี้นะครับตรง20เหรียญที่ผมซื้อเนี่ย ให้เดาว่า PE เท่าไหร่ ลองเดาสนุกสนุกครับ PE 6 เท่า เติบโตปีละ 30% เราก็บินไปดูที่ร้านมันก็จัดเหมือนโลตัสซุปเปอร์มาร์ทซุปเปอร์มาร์เก็ตทุกอย่างมันดูดีหมดคิดว่า PE 6 เท่าการเติบโตของร้านสะดวกซื้อแบบคล้ายๆเหรียญหัวเนี่ยผมควรจะขาดทุนไหมครับ ไม่ควรผมโดนไปครึ่งหนึ่งนะฮะ ถ้าผมไม่ขายได้20เหรียญเนี่ย วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ยืนตรงนี้แล้วไม่ได้พูดอะไรแล้วมันเหลือ 0.4 แล้ว คำถามคือพอเราไม่เข้าใจบริบทภาพใหญ่อะ แล้วเราลงทุนไปเรื่อยๆอะมันเพี้ยน เราเห็นภาพประเทศไทยว่าเซเว่นขยายสาขาคนเข้าเพิ่มขึ้น ขยายสาขาคนเข้าเพิ่มขึ้นหันมาเปิดโรงงานทำสินค้าขายของกำไรเพิ่มขึ้นกำไรเพิ่มขึ้นเป็น CP RAM เราคิดว่าภาพนั้นจะเหมือนอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งที่เหรียญหัวเหรียญหัวก็พูดแบบนั้นนะครับถ้าคุณย้อนกลับไปอ่านตอนผมซื้อเนี่ยเขาเขียนแบบนี้หมดเลยแล้วคุณอ่านมันจะโคตร convince เลยว่าชัวร์แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ จีนมันไม่ได้ไปท่านั้นอยู่ๆมันกระโดดไปออนไลน์ อยู่ๆมันบอกกูไม่ได้อยากซื้อร้านแบบนี้ฉันจะไปซื้อออนไลน์สมมุตินะไอ้หุ้นเหรียญฮัวเป็นไงครับก็ตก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 จนจบเลยนะ แล้ววันหนึ่งออนไลน์ก็เฟื่องฟูเฟื่องฟู อยู่ๆก็มีร้านอีกประเภทหนึ่งเขามาเปิดแล้วเขาบอกว่า จะทำคล้ายๆเซเว่น แต่ไม่ขายของเหมือนเซเว่นขายแต่ snack ขนมอย่างเดียวเลยทั้งร้าน คุณฟังแล้วคุณว่ามันเกิดไหม แม่งไม่น่าเกิดหรอกแม่งน่าจะเหมือนเหรียญฮัววันนี้แม่งเสือกเกิดมี 20,000 กว่าสาขาละเป็น snack shop ทั่วประเทศจีนเลยใครไปประเทศจีนจะเห็นว่ามันมี shop ลักษณะหนึ่งตอนนี้มี 3-4 แบรนด์แล้วนะไม่พูดชื่อแบรนด์แต่เขาเตรียมจะเข้าตลาดแล้ว มันตอบยากนะว่า timing จังหวะโอกาสเนี่ยบางทีมันเลือกผิดมันก็เจออะไรทำนองนี้ได้นะครับ ผมเล่าเป็นเคสเนาะ ผมชอบเล่าเป็นเคสมาสนุกดีเดี๋ยวนะ เวลาเราซื้อหุ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของถามว่าโชคไหมมันอาจจะมีโชคผสมอยู่เนาะ บางทีมันก็เป็นเรื่องความเข้าใจในธุรกิจ อย่างหุ้นตัวเนี้ย แถวแถวช่วงนี้นะฮะ <coughs> ปีเนี่ย2018 19 20ประมาณเนี้ย เขาทำรถยนต์ไฟฟ้าแล้วญาติผมเนี่ยที่อยู่ประเทศจีนอ่ะเฮียเอียงนะเป็นพี่ชายที่ผมรักมากเลยผมบอกเฮียเอียงฉินหยางอยากซื้อหุ้นจีนมีตัวไหนแนะนำเฮียเอียงบอกผมว่ามึงซื้อตัวนี้เลยนี่เลยนีโอตอนเขาแนะนำนี่เหรียญกว่านะเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปดูว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ นี่แหละประมาณนี้แหละเหรียญ.5อะไรประมาณนี้นะครับฉินหยางบอกว่าตัวนี้ดีมากรถยนต์แม่งดีคนจีนมันชอบนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่ผมว่าไม่รู้เรื่องผมก็ตายหาน่ากลัวดูงบแม่งก็ขาดทุนทุกอย่างกลัวไปหมดแต่รู้แค่ฉินหยางมันรักเราคือเฮียเอียงเนี่ยรักเราเขาเป็นพี่ชายเราเขาไม่โกหกเราเขาซื้อเต็มที่จริงๆ ผมก็ คุยกับพี่เชาพอดีพี่เชาปีนั้นไป งาน ที่เซินเจิ้นกับไทย VI ผมจะไปด้วยแต่ว่า ภรรยาผมมันแพงผมจำไม่ได้ 5-6 หมื่นอะไรเงี้ยภรรยาบอกบ้าเหรอมึงไปเองแม่งซื้อตั๋ว 2-3 พันมึงไปกับเขา 5-6 หมื่นเขาเป็นคนขี้งกแล้วบอกมึงฟังเขามึงไปมึงก็ไม่รู้เรื่องหรอกผมได้จดคำถามแล้วฝากไป <laughs> ผมฝากคำถามพี่เชาไปว่าไอ้หุ้นตัวนี้น่าสนไหมเนี่ยนีโอเนี่ยเหรียญกว่าๆเนี่ย พี่เชาไปเสร็จเขากลับมาเขาบอกหุ้นตัวนี้เน่ามาก ห้ามซื้อเด็ดขาดผู้เชี่ยวชาญทั้งเวทีเลยก็บอกตัวนี้เน่าที่สุดแล้วไม่เคยได้ยินหุ้นเน่าขนาดนี้ ห้ามซื้อเด็ดขาดเป็นไงครับหลังจากไม่ได้ซื้อเหรียญกว่า <laughs> มันวิ่งขึ้นไปพีคที่60เหรียญผู้เชี่ยวชาญบอกธุรกิจนี้ไม่ดีเชื่อผมมันไม่ดีหรอก อันนี้ดีกว่าอันนี้คือหุ้นที่เรา แนะนำเลยนะฮะ คุณอย่าไปเล่นหุ้นปั่นอย่างนั้นคุณเล่น อะไรทำนองนี้
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
นี้ดีกว่าก็คือ Luckin Coffee นะ จริงเนี่ยเดี๋ยวคุณจำช่วงเวลาไว้นะเดี๋ยวมันเป็นช่วงเวลาเดียวกัน มันอยู่ตรงนี้ เขาบอกผมว่าไอ้นีโอเมื่อกี้ห้ามซื้อมันไม่ดีให้ซื้ออันนี้ Luckin Coffee มันดีมากแล้วผมเปิดไปในสื่อตอนนั้นอ่ะมันก็มีแต่ข่าวดีของ Luckin Coffee เนาะ สาขาแซง Starbucks แล้วมันเป็น Starbucks แห่งเมืองจีนมันเก่งมันนู่นมันนี่ไอ้นีโอมันก็มีข่าวร้ายอ่ะพูดง่ายๆมันก็มีข่าวร้ายมันก็แบบกลับขาดทุนอีกแล้วจะระดมทุนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้จะเจ๊งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้นีโอเหรียญกว่าไม่ได้ซื้อสักหุ้นเลยนะหุ้นเดียวก็ไม่ได้ซื้อแม่งไป60ไอ้นี่ก็ไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะแต่50มันลงมาเหลือเหรียญกว่าโอ้โห อยากสร้างหนังอะไรสักเรื่องนึง <laughs> เป็นแบบ Mad Unicorn หรืออะไรทำไมโลกมันโหดร้ายขนาดนี้เข้าใจว่ามันลงมาได้ต่ำแบบเอ้ผมจำไม่ได้เท่าไหร่พอมันลงมาเหรียญกว่าเนี่ยอันเนี้ยแถวๆเนี้ยนะครับ 1.2 1.3 เนี่ย ผมเจ็บใจว่าทำไมผมไม่เชื่อญาติวะแล้วไอ้ story ของ Luckin เนี่ยแม่งยังอยู่ในหัวที่แบบร้านกาแฟขยายไปทั่วประเทศอีกหน่อยจะไปทั่วโลกผมรู้สึกเชื่อชอบเป็นคนชอบธุรกิจเครื่องดื่มเนาะ มันดีว่ะเพราะเราไม่เคยได้ซื้อสตาร์บัคแต่เรา อาจจะได้ซื้อ Luckin ป่าวะผมบินข้ามไปที่เมืองจีนไปดูร้าน Luckin Coffee ตรงแถวๆเนี้ย ตอนนั้นมันมีข่าวออกมาก่อนว่ามันโกงบัญชีมันแต่งบัญชีเพิ่มไปเท่าหนึ่ง สมมุติมันขาย100มันแต่งบัญชี200แล้วถูกจับได้ พอถูกจับได้หุ้นมันลงแบบรุนแรงมากเลย ผมซื้อตั๋วไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยวันนั้นสตาร์บัคเปิดไอตัว shop ที่ใหญ่ที่สุดในโลกพอดี ก็ไปดูที่สตาร์บัคคนนั้นเลยนะแต่หันกลับมาก็มี Luckin Coffee อยู่แถวๆนั้นข้างๆหลายร้านนะคนแม่งยืนรอคิวเลยตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมีเหมยถวนนะ แล้วผมคิด มันมี5-6 พันสาขา market cap 7,000 กว่าล้านอะไรอย่างเงี้ย หารตัวเลขออกมาสาขาเหลือล้านกว่าบาทหรืออะไรทำนองเนี้ยนะ แล้วผมก็ถามพี่ชายคุยกับพี่ชายบอกเปิดร้านกาแฟแบบนี้ใช้เงินเท่าไหร่พี่ชายบอก10 กว่าล้าน ทั้งเช่าที่ทั้งอะไรโอ้โหเมืองจีนที่มันแพงมากนะมันไม่ใช่ถูกๆมันยากมากเลยลงเครื่องมือลงอุปกรณ์เนี่ยมันลงเยอะกว่านี้อีกเฮ้ยนี่มันน่าจะเป็นโอกาสแล้วนะ แล้วสิ่งที่ผมเห็นก็คือคนชอบมันคนเข้าคิวมารับของตลอดเวลานี่แม่งคือเรื่องจริงละ ผมตอนนั้นยังไม่ค่อยเข้าใจเยอะแต่ผมรู้สึกว่านี่มันคือเรื่องจริงละเรามีหน้าที่หาหุ้น ที่นักลงทุนไม่ชอบแต่ผู้บริโภครัก งงไหมผู้บริโภคอะรักในสินค้าตัวเนี้ยแต่นักลงทุนก็เก็งกำไรกันไปเอาตัวนี้ดีตัวนี้ไม่ดีอะไรก็ว่าไปผมก็ซื้อเสร็จผมจำได้ว่า ตอนเวลาซื้อต่ำๆเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจ ผมซื้อไป2ล้านบาทผมพูดอย่างนี้ตอนแรกจะซื้อ20ล้านมีความคิดมีดำริในหัวว่า ซื้อแม่งสัก20ล้านดีกว่าคิดว่าเราไปเปิดร้านกาแฟเนาะ20ล้านบาทเพราะว่าถ้าคิดถูกมันจะกลายเป็น200ล้าน400ล้านอะไรก็คิดไป ไม่มั่นใจในตัวเองไปหุ้นนอกเคยโดนโกงมาด้วยซื้อไป2ล้านคุยให้เซียนหุ้นทุกคนในประเทศไทยฟังแม่งไม่มีใครเห็นด้วย ทุกคนมันโกงไปซื้อได้ยังไงมันอาจจะไม่มีมูลค่าก็ได้มันโกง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  เข้าใจว่า CSI ตอนเหรียญกว่าผมก็มาพูดนะฮะมีแค่คนเดียวที่ซื้อไปก็ไม่รู้มาเปล่าก็หมอไก่ก็ซื้อกับผมเหมือนกันแต่เขาติดข้างบนมาก่อนที่ประมาณ50แล้วมาถัวข้างล่างถัวจนทุนเขาเหลือ10เหรียญอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเฮ้ยมันดีธุรกิจนี้ธุรกิจนั้นเพราะผมชอบ Starbucks ผมรู้ว่าไอเนี้ยมันจะเป็น next Starbucks เลยและกาแฟเนี่ยมันกินแล้วมันเสพติดผมว่าอยากทำธุรกิจเครื่องดื่มที่มันมีการเสพติดอย่างเงี้ยแหละกินแล้วกินเรื่อยๆเหมือนพวกเราอ่ะถ้าเรากินกาแฟเราไปถามว่ายี่ห้อไหนอร่อยที่สุดเราก็บอกยี่ห้อที่เรากินอร่อยที่สุดเนาะมันเราก็ไม่รู้มันอร่อยหรือเปล่าเหมือนผมกินไม่รู้เรื่องผมยังซื้อยี่ห้อเดิมเลยมันเหมือนว่าเราเคยชินกาแฟมันมีความเคยชินเนาะก็ ถือไปซื้อมาจนมันได้กำไรแบบเยอะขึ้นมาเนาะ ก็คล้ายๆกับว่า ตอนนั้นเริ่มเข้าใจว่าเวลาที่เราจะเลือกหุ้นที่มันเป็นผู้ชนะเนี่ยอย่างแรกเลยมันต้องเป็นหุ้นที่ตลาดไม่ชอบมันฝืนความรู้สึกนะถ้าเราอยากจะรวยเลยนะมันต้องซื้อตอนที่ทุกคนบอกว่าไม่ดี ถ้าทุกคนบอกว่าดีนะ มันไม่เคยได้เงินสักทีเลยนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะนั้นตอนนั้นเริ่มมีไอประสบการณ์ครั้งนี้ดีมากนะสำหรับผมอะคือมันสอนให้ผมรู้สึกว่า ต่อจากนี้เราต้องมีความคิดที่เป็นของตัวเองให้ได้นักวิเคราะห์มันก็ผิดนึกออกไหมนีโอกูก็พลาดแล้วลักอินกูจะไม่เชื่อใครแล้วกูจะเชื่อตัวกูเองคนเดียวนะครับผมก็ ยังมี mindset แบบนั้นในการมาลงทุนหุ้นจีนเนาะ ช่วงแรก ที่ไปจีนก็ยังกลัวๆกล้าๆเชื่อนักวิเคราะห์มากที่สุดผมก็ไปสมัครโบรกเกอร์หนึ่งของ
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ